สวัสดีครับแอดมินวันนี้วันที่15เดือน1 6ึ่ครั้งที่67ครับบัตรนี้เป็นครั้งที่67ตรงกับวันที่15เดือนมกราคมพุทธศักราชสองพัร้ ข้าพเจ้าในมติีกียติของขอเญญาาพียงวาจาสาธายาพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและเป็นอาจารย์ยาบูชาได้องค์พระความอติเทระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่สุนาตลอด,ลลดลทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินด,ดาบันีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดทายางข้าพเจ้านี้ขออนุภาพค,คุณพระคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดำเนินให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยาทมนต์ต่อไปวัดสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเรสุอันตรายุเทวตาสัทธมังมุนิราชสัตว์นันตุสักข์มกขังขักเกกาเมจัลุปีสิริกลตาเตจัตระเคมมมันเนเทเปและเทจักขาเมทะลวนะคะหานิเคหะวันทุทุมหิเคเตภุมาจิยันทุเทวาชารักทาระวิสเมยักขะกาจปานะกาติตันตาตันติเกยังมุนิวะละวะจันังสาธุบุเมสนันตุธรรมมาสวปนัการุอัยยมปัตันตาธรรมมาสวปนัการุอัยยมปัตันตาธรรมมาสวปนัการุอัยยมปัตตันตา บทสวดนมกาสิทธิคถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจริยะคถานาทิเมสานันังอัญญภูโทเมสานันังวรังเอเตนะสัจจวัชนะสุติเมหุตตสุปทานาทิเมสานันังอัญญธรรมโมเมสานันังวรังเอเตนะสัจจวัชนะสุติเมหุตตสุปทานาทิเมสานันังอัญญังสังโฆเมสานันังวรังเอเตนะสัจจวัชนะสุติเมหุตตสุปทา บทสวดมหาการุณีโกนาโถอธิการ์ค่ามหาการุณีโกนาโถอัตถยัสัพพะนิตังปเรตวาปารมิสัพพะปโตสัมภูมิธมังเอเตนะสัจจวัชนะมาหุโตสัพุปวัตวามหาการุณีโกนาโถหิตายะสัพพะปนิตังปเรตวาปารมิสัพพะปโตสัมภูมิธมังเอเตนะสัจจวัชนะมาหุโตสัพุปวัตวามหาการุณีโกนาโถสุขายะสัพพะปนิตังปเรตวาปารมิสัพพะปโตสัมภูมิธมังเอเตนะสัจจวัชนะมาหุโตสัพุปวัตวาบทสวดมหาสมัยสูตรเเเออววะะมมสสุตัััังงงกยภคา สกิสุวิหารตีกับพิลาวัตุสมิงมหันเนมหาตาภิกขุสังเขนัสสัตยิงปัจเจมาติหิภิกขุสัตยิเหสภิเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจระกัตุหิเทวตาเยกุเยนัสสนิปริตะหุนติภะคะวังตาทัสนัญญาพิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังตุทาวาสกาจิกานังเทวานังเอทตตโหติอายังโคภะคะวะสสกิสุวิหารตีกับพิลาวัตุสมิงมหันเนมหาตาภิกขุสังเขนัสสัตยิงปัจเจมาติหิภิกขุสัตยิเหสภิเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจระกัตุหิ เทวตาเยโกเยนสนิปฏิตาหุติทักวารังทัศนายะพิโุสังขัญญาันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปัสการเมยามะอุปัสการิตวะภควาโตสันติเกีปเจคคาตาปเสยยามติอาตโกตาเทวตาเสยยถาปีนามาภระราวาปุริโสสมิทิตังวาภาหังภาษาเรยาภาษาลิตังวาภาหังสมิเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาะควาโตปุระโตปโตระหังสุอาตโกตาเทวตาภคะ ขวันตังอภิวาเทตวะเอกามันตังอัตังสุเอกามันตังทิตาโกเอกาเทวะเตภะคะวะโตสันติเกอิมังขาทังอภัสสิมหาสะมโยปวานัสสมิงเทวะกายสมาขตาอัคคตัาอิอัคตัมห์อิมังธรรมะสัพเพนังตักกิตาเยวะอ布拉จิตังกันติอมาตโกอปร拉เทวะเตภะคะวะโตสันติเกอิมังขาทังอภัสสิต่ตระภิกวโวสะมาทหังจุติตังอัตโนุชุมะกังสุสาระทินันนิคะเหตวะอินทริยานิ ลักกันทิ่ันธิตาติปอัตโคอภริรัติวัตภควาโตสันนิเกอีมังคาาตาาังอภัสาาิเจตวะคีรังเจตวะปริคังอินเทกีรังหูหาจจะมามชาเตจารันติสุทาวิมานาจะก,กุมมาตาสุทนันต,ตาสุโทนกะติอัตโคอภิรัติวัตภควาโตสันนิเกอีมังคตาาังอภัสิเยเกเจโพธังสารานางาังกตเตเสนติคเมสติอภัยภูมิปัหาปะหายะายมนุสังเตหัง เทวกายังปริปุเรสันติติอาจคบพระวาภิกขุอมันติสิเยกุเยนะภิกขเวชัสโสโลกโสรักาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาหุติทัตากตังทัศนายะภิกขุสังหัญจะเยปิเตภิกขเวอเฮสุงอาทิตตมัตหาธนังอรหันโตสมมาสมุตเตสภิพระกวันตานังอิตัปรามายวะเทวตาสันนิปฏิตาอเฮสุงเสยยะถาปิมายหังเอตาริเหนเยปิเตภิกขเวภวิสติอนาคมัตหธนังอรหันโตสมมาสมุตเตสภิพระกวันตานังอิตัปรามายวะเทวตาสันนิปฏิตาภวิสติ เสยยะทัพิไมยหังเอตารีอจิคิสิมิพิกเวเทวกายานังนามานิติตเยสมิพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสมิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนารถาสาธุ์กลงมนิโสกรธถ้าพัสสิสมิเตเอวัมพันเตติโกเตภิโกภะคะวัตุปัจเจสโสสุงภะคะวะเอตัถวจักเสโรกมนุษย์กัสมิยะทัพุมาตัสสิตาเยสิลาคลิบขับขังเปหิตาสะมาหิตาปุถุสีหาวรันลีนาโลมหัง สาภิสัมพุโนโอทาตมรัสสาสุธาวิปัสสนานะมานาวิลาพิญโยปัจจทเถรยัตวาวันิคบิลบัตเวตาโตอมันตเยสัสตาสาวะเคสานเนลเตเทวกายพิกันตาเทวิชานณทพิกโวเปจตตาอปมะคันุงสุตวะปุตัสสะสานังเตสัมหกยานังอมนุสานะทัศนังอปะเกนณนตมะตะกุงสหาสังอัตาตาตริงตังเอกสหัสานังอมนุสานามัต ท่าสูงอปปะเกนันตะมัดทักขุงที่สภาพยาวิยอโอหุงตัญจัสังพิญญาวาวะวิตวานะจักุมาตโตอมัตถิยิสัทธาสาวกสานิรัตเตเทวะกัญญาภิกันะเตวิชานาทพิกวเวโวหังคิตในยยสมิครีอนุปปสุวัสัหาสาวยัขากคุมาคิตวะทวทิมันโตชุติมัโตวันวัตยสสินมุนามะภิกขมภิกุังเิวนังัสหสาเหีมาวตยัขนตถวานใทิมัโตชุติมัโตวันวัตยสสินมุนามะภิกขโมภ สัตว์กิรลสสังส,สัยยกะนัณตะวันีนุยทิมโตชุติมโตวันนวันโตยัสสิโมทนาไมพิกมงภิกุนังเสพดิบะนังออเตเตโสระสังขสัยยกระนาณตะวันีนุยทิมโตชุติมโตวันนวันโตยัสสิโมทนามาพิกมงภิกุนังเสพดิบะนังเวสสมิตาปจัสตายกะนัตะวนีนยทิมโตชุติมโตวันนวันโตยัสสิโมทนามาพิกมงภิกุนงเสินังภูมพิโดราชาไคโกเวปุรัสสานิเวสนาพิโยนังสัตหสังยกะนปะัิโชุติม <tema> <breathing in> <teokbokki> <t os Per discourse> ปุริมัญกิสังเาสะตระระทสตติกันธะันังอธิปติมหาราชยาสัสุปุตติปิตัสภะหาวอินทนามามหารายิมโตชุติมโตวนวันโตยะสัตนโมธนามะพิมมุงภิขุนังเสบดีวันังทักิณจติสังราชวิรหตปัสสถิตกุมภานังอธิปติมหาราชยาสัจสุปุตตปิตัสภะหวอินทนามามหาพรายรทิมโตชุติมโตวนวันโตยะสัตนโมทนามะพิมมุงพิขุนังเสบดีวันัง ปัจจิมันจจิสงรจาวิรูปภคปภาษาสตินาคานังอธิปติมหาราชยยสัสตุปุตติจัสสัพะโวอินทะนามามหารยที่โตุุติมตวันนมันโตยะสตนโมนามาพิคุพนังเสวีวันังอุตระจจิตสังรจาวิรปาษาติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสตุปุตติจัสสะโวอินทะนามามหายที่โตจุติมตวันนมันโตยสตนโมธนามาพิคุพกิโกนังเสวีวันังปุริมาธิสังทัตตะโตทักขิเนนว จตุโลทิสาทันธนธมานะอัจฉริวันิกาปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัญชนิกาสธรรมายากูเรนทุเวเรนทุวิภูจะวิภูโทสหะจันทโนกรมมเสโทจักินุมันโุนิคันโุจะปะนาโทอุปามโยเทวะสโรจะมาติริจิตะเจสนโจรคันธโพนะาราชาชะโนสะโพอาคูบัญชติโกเจวะติมพโรสุเรวัจจะสายเอเตเจเยจะราชาโันสะพัสหะราชพิโมฒนามาพิกมุงพิกุลังเสปริวนัง อาถากูนักพาฒนาคเวสาระสหตัตจักกังกับราตระอากูปยัาสหะยัติภิยามุนอตถาลาธะจักอากูนักหายสเตรโนเอลาวันโนมหานโกโสภะคะสบิดิงวันังเยนักละเชษสหะสหันติทิพาทิชาปเกวิสุทธจักขเวหายะสาเตวนะมัดยปตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนมังอภัยยตตานากะละชานามัสสุปันนาโนเกมัเสพุทโศนหาหิวาจาหิอุปาวะหะยันตานาคาสุปันนาสารมังค์สุพุทธัง สิตธาวชระหะเทนะสมุทังอสุราสิตธาพัทโรวาสวัตติเตจิมันโตยัสเตยนกายกัคจามหาภิสมาอสุราธานะเวคัสเวปะจิติสุจิตจะปะหะโทนมุจ pues mm ิตสหสตันจะปริป <BR X ian denied> <ha> ุตตะมังสะเพวโรชนามคาสันายหิธวังผริงเสนังโหุปตะมาภะกมุงสมาโยพันญิพันติภิกขุนังเสิปิวะนังอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวาโยตถาคบูวาลุนาวลุนาเทวาโสโมจะยาสัสสหเมตตาการุกะอิกา อาคูเทวาญศสตติโนทัติเตทัตตะกายาสพภะนันตะวันีนอุทิมันโตจุติมันโตวันนวนโตยสสติโนมตนามาภิกขมภิกขุนังเสวดีวนังเวนทูจะเทวะสหริจะอสมาจะทุเวยมาจันสุปนิสัตเทวาจันทถภูกิปุรคกขิเทวะสุริยะสุปนิสัตเทวาสุริยะมกุภุรคกิตวะนักขตานิปุรคกิตวะอาคูมัน เทวะลหกาวัสุนังวัสวรสิโตสักขูปะคะโูดินทัทโธทัตเตทัตตะกายาสเพนานัตวานีนัยทิมันโตจุติมันโตวันนัวันโตยะสัตินโมธะมะอภิกมุภิกุนังเสวบดิวณังอาถาคูสหภูเทวาเชรามักเิกาฤาอาริตกาจารโยชาจาบุมมาบุพานิพาเสนวัลุนนสหธรรมจะอาจุตาจะอเนชกาสุเลยยะลุจิละอาคูอาคูวัสวันีเสนทัทตเตทัตตะกายาสเพนานัตวานีนัยทิมันโตจุติมันโตวันนัวันโตยะสัตินโมธะมะอภิกมุภิกุนังเสวบดิวณัง sama nama ha sama nama nusa manusa sama kita patu seka aku aku manu patu seka ataku halayo dewa ye ca lohit wasino paraka maha aku dewa ye satino tata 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 kaya sabhe noi timanto chuti mato wanno mato ye satino motarama api kamung pe nang banang สุขกะลุมหาอะลุนาอาคูเวคันาสัสหะโอทกายะหาพโมกขะอาคูเทวาวิจักขนาสถามัตต์หาลักขชามิสกาจะยาสติโนทันยังอาคาปชุนโนโยทิสะพวิสติทัตตะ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 กายาสเพนะนัตวานีนุติมตโตชุติมตโตวันโนวันโตยาสติโนโมทธระมะภิกขุโมภิเกนังเสวิตวันังเขมียะตุสิตายามกันทกกจายาสติโนตัมพิตรภะรมาเสเตาชุตินามาชะอาสวะนิมมานณติโนอาทู อาถาคูปาระนิมิตาทัตเตทัตตะกยาสะเพนะนัตะวรีโนยติปิมตุโชติปนโตวันนะวันโตยะสติโมทนะมาภิกขุบุภิกขุนังเสวะริวังสะเตเตเทะวะนิกายาสะเพนะนัตะวณีนุนามันวะเยวะอคันยุงเยจันเยจิจิสัสสหปวุทธะชาติมักกรังปวุทธะชาติชาติมักกิลังโอคตินามานาสวังทักเคมุขตารังนาคังจันทวะอสิตาติตัง ติปรมาปรมาโตจักพุทธอิติมโสสหัสานังคุมาโสสิโสจัสุปคัสสะเิมานังสหัสัปรมาโลกานังมหาปรมาภิติทติปุปปโนชุติมัสสะพิสมะกายโยยัสสิโสทัสเสศอิสระอากูปเจกทวติโนเตสัญจะมัจโตอาคาหานิโตบริวาริโตเตจัสเพยพิกเตสินเตเสเวสัพลัมเกมาราเซนอาพิกมิปัสสะกานังหาสะมันธิยักเอธะกันตถาภัสธาละเขนัภตมัตุโวสมันตาปริวาริธามาโวมุจิตะโคจินังอิติตัตตมหาเซโนกานังหาเซนังอเปสายิป ปานินาตระมหาจะสังคาถาวานักเพระวังยะถาปวสโกเมโคลธนายันโตสวิชุโตสัทธาโสปจุทาวะเตอสังกโซอสยังวเสตัญจัสพังอภิญญาอยาภเพะว่าขวันนัจักุมมาตตุอมัตยสัทธาสาวเกสานิเนลเตมาละเสนาภิกันตเตวิชานาทภิกโวเตจตาอปามาคดงสุตวาพุทธัสสะสัตนะงวิตาและกิหิปะกกมุงเนสังโลมะบอิเชยุงสเพวิชิตังกามาพยาติตายาสตินโมตติตาหพูเตหิสาวกเตเชนิตุตาเต บทชวดจุลชัยยบชัยยปกรนะโมเมพุทธเตชะสาระตนนะนะกตะยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานาระยะปาราเมสุลาสริทิพมาจินทาเจกุโรกาคัมปีและกาสุม,มาส,สุม,มุธา พ OR, If, ุตุมคังคาจะปรามะชัยยะปสิทธิ์ปวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธินทินทีชัยยะชัยยะขจกณละตุลณิัยนิไรเสนะเสวีรุราชโพนารชีชัยยะชัยยะคัมพีละสมพีทาเกณะนาคีปิสาจพูตการีชัยยะชัยยะธนิมิตาโลกีชัยยะชัยยะสิคีสุธาธามุขะชาชัยยะชัยยะวุลณะมุขสาตาชัยยะชัยยะจามปาทีนะคะกุลคันทกชัยยะชัยยะขจกณนตุลงสุกขาผู้ชงสีขปยคาติปาชัยยะชัยยะบุรุณนะมุขะ ยาตาชิตะชิตะเสนาลีนภูณะสุธีนารดีชยะชยะสุขาสุขาชีวิชยะชยะธรณีตะเลสัทธาสุชยยะชยะชยะธรณีสานติสัทธาชยะชยะมังกราชรัญญาพวกเขชยะชยะวรุณนายเขชยะชยะละกเสสุราผู้ชาตชาชยยะชยะพรเมษ ทคนาชยชยราชาชิตาสัจชัยชยชยยปัทวิงสพังชยชยอันหันตาปเจกาพุทธสาวังชยชยมเหสุ罗หลเทวาชยชยพรามาสุรโขชยชยนาโควิรูหโกวิรูปโขจติมารวิอินโทจเวนะเตโยจักุเวโรวันุโนปิจะักขีวโยปาชุนนะโหปาชุนนะโหกุมารโอทัทรัตโกอัทธารสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอัถโยอิสินุสาวกาสภาชยะรามูพวันตุเต ชัยยรธโมจะสังโฆจะทัปปโลชัยชยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีพวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยมังคารัง ชายโยปิพุทธสัตติริมโตอายังมรัสสจาปิมโตปราชายอุเคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยะตถาพระมคณามิเฮสโนชายโยปิพุทธสัตติริมาโตอายังมรัสสจาริมาโตปราชายุอุเคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามิเฮสโนชายโยปิพุทธสัตติริมโตอายังมรัสสจาปิมโตปราชายอุเคสยามโพธิมันเดย์ปโมทิตาชัยยะตถาปทคณามิเฮสโนชายโย ปีพุทธศสตริมัตโตอายังมรสาจะปีมัตโตปราชายุโอเคสยามโพธิมณีปะมุติตาชัยยะตถานาคคณาเมหิสิโนชัยยุปีพุทธศสตริมัตโตอายังมรสาจะปีมัตโตปราชายุโอเคสยามโพธิมณีปะมุติตาชัยยะตถาพระมคณาเมหิสิโนชัยยันโตโพธิยามุเรสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิเชโยหูหิชัยะสุทัยยะมังคเรอภราชิตะเป็นเกษตริปถัพพิภูเกลื อภิเฎเกศาพระพุทธานังอักปัตโตภโมตติสุนัขตังสุมังคังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนุมุหุตโตจะสุจิตรังปรามาจาริสุภะทักนังกายะกรรมวจากรรมวัตคินังปะทักนังมโนกรรมปัณีทิเติปะทักนังปะทักนังนิกตะวานะลพันตะเถปะทักนิเตอท้าทุกะสุวิรุสุขิตาวิรุหาพุทธศาสนาอโรคาสุเกตหัวทัพพะ สเปเฮียติพีตุนันตุโปนโตเยเจวะอสเมิงทานิอธิกตติกายุกาสตาหุนตุสุกิตาหุนตุสัพพทาลักขตุสัพพสัตตนังลักขตุชินะสาสนังยากาจิปธานาเตสังสเปปุเรตุมโนละกายุตตะกะเรปวัสสตุวัสสังวัสเซวะวรหักาโลกาจุปทวาเตสังนิวารินตุจะสมัติภากายสุขังจิตาสุขังละระหังบทสวดธรรมนิยามาสุตังเอวามิสุตังเอกังสมัยยังพระกวาสาวะ สิยังวิหารติเชตวันิอนาคปิธิกัสอารามีตาตาลโกภะกวาภิกขุอมันเตยสีภิกขเวเตภะทันเตติเตภิกขุภะกวะโตปัจจโสสงภะวัยตาตวจ่าอุปทาวาภิกขเวรัตาถะคตานุปัถาวาตถาคตานังติตาวะสาถาตุธรรมะ ทิตตตาธรรมะนิยามตาสเพสังฆาลาอนิจจาวาติตังตถาคตวะพิสัพพุจติอภิสเมตเตอภิสัพพุจิตวะอภิสเมตวะอจิกัตติเตสติปัญญาเปติปัญธาเปติวิวาสติวิภัชติอุตนิกโรติสเพสังฆาลานิจจาวาติ อุปถัวาภิกเวทะถาคตานังอนุปาฏาวาตถาคตานังทิตาวะสาธุธรรมิตะตธรรมะนิยามตตาสเปสังฆราทุกติตังตถาคตุอภิสัมพุชติอภิสมิติอภิสัมพุชิตวะอภิสมิตวะอธิคาติเตสติปัญญาปิฏิปันทปิติวีวรติวิภัชณิอุตณิกรติสเปสังฆราทุกติอุปถัวาภิกเวทะถาคตานังอนุปาฏาวาตถาคตานังทิตาวะสาธุธรรมิต ทิตตตาธรรมะนิยมัตตาสัพเพตมานัตตาติตังตถาคตวะภิสัมพุชเตอภิสเวติอภิสัมพุชตะวะอภิสัมเวตวะอจิคเติเทสติปัญญาปติปัญธาปติวิวัติวิภัชติอุทเนกโรติสัพเพตมานัตตาติอินทมโวจักภควาอัตมนาเตภิกขุภควะตัวพาติตังอภินันทุนติบทสวดพระเถกรัตะคถาอติตังนานวะขเมยยะนัมติกังเอเนกตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยอด้าที่ตามหิุนั้นแต่ประมาณจะอนาคตังสิ่งใดเป็นในก็แล้ไปแล้วสิ่งเป็นอนุก็ยังไม่มาไปจุบปนนนจะโยธรรมะตตตตวิปัสสติทธังในหังอาศังกุปังตังวิจารมนุปลุงหายเยผู้ใดเห็นธรเห็นคำเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้มแม่งวันเงินคนแกล้งโกนครรพบกูณอาการเช่นนั้นไว้มันเชื่อว่ากิจมังโกชั้นเยาะมันนังสุเวความเพียรเป็นกิจท่องธรรมนี้ ใครเราจะรู้ความตายไหมพ่กนี้นักอิหรงสังคันเตนะม,มหาเสนนันมัจจุนาเพราะการปัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตะเพียง,งโอโหรันตะมันที่ต่างต่างเวพตเทกรันโตเตสันโตอจ,จิคเนมุนมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดการทั้งกลางวันั้งคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงละทีเดียวพระน่าชมสวสุธรรมสังเวคปัจจะเวคณะ สเพสังารานิจาสังขาร,าขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมท,ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแลแ้วดับ,บไปแล้วมีแล้วหายไปสเพสสังฆราทุกขาสังขารคือร่งางกายจิตใจและรูปธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นทั้งสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตต่างชีวิตของไม่ยั่ ทุกวันมรณะังความตายเป็นของยั่งยืนอาวัตสัมมามาติตตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะนังปิโยสาดนังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะังเมนิยยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังไกโยอจิรงร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญุขันปัสจาวิญญาณชนโทอันทองทิ้งเสียแล้วอาทิเศสติจักนนทปัตวิงซึ่งแผ่นดิน กระดิ่งกระดังยี้วาประดุดดังวัฏฏนไม้และทัฏฝืนนี้ได้ถางหาประโยชน์นี้ไม่ได้สัพเพ <c oughs> อันนี้จ้าวัจสงขารสังขา,า,ารทั้งหลายไม่เที่ยงหนูอุปัตวะยะธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิรุชติการเกิดึ้นแนวย่อมดับไปเตสังมูปสโมสกัวความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายไปู่งยิ่งสัพเพสัพธามรันติจัดสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ม่เรืงสุขจะมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายจะเทวหังมริตสามีเราก็จะตายอย่างหนึ่งเหมือนกันนั่นจมีเอชาสังสยบความสงสัยในความตายนี้ยังไม่มีแกเราเลยบวสวดเมตตายยังกิติยังกิติกุศลังกรรมังเปปีพระเต ปิติพตังคุณังโนอนุโมทตุสันตุโพโตเยเจวะอสเมิงทานิอธิทกตธิกายุกัสตะหุนตุสุกิตะหุนตุทุกขะปมุจโตมาตาปิจัสุกิตะหุนตุทุกขะปมุจตมาสเปยาติกาสุกิตหุนตุทุกขะปมุจตสเปยัตติกาสุกิตาหุนตุทุกขะปมุจตสเปีาส์พกสาสเปีนตุทุกขะสเาจาร์อัจะสุกิตาหุนตุทุกขะปมุจตสเาารุตัชเาะสุกิตาหุนตุทุกขะปมุจโตสเียร์นักนาสิต พะสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมพุทธิสัตว์คันติมายะอิติภะกวานโมพุทธิสัตว์คันติมายะอิติภะกวานโมพุทธิสัตว์คันติมายะอิติภะกวา ปฏิทานกถายาเทวจะสันติวิหารวสิีนีทุเปขเรโพธิกเรเตหิงกาธรรมะเทนีนภวันตุปูชิตาสวดถึงกเรเทนะมิหารมันทะเลเทราจะมัจกาณวกาจะพิกโวสารมิกาธนปกิปัสกาคามาเทศสามิกมาอิสระสัมณพุทธสุขิตาภวันตุเตชะลาพุทธายปิดจะอัฏฐานพวะสังเทจตาตาอัตภูปปฏิกานิยานิกรรธรรมะวรังปกิจเตเตสเปปิทุกศักเกเรนทุสังขยังท้าจุดจรังทัตังธโมธรรมธราจะภูคาราสังโฆโหตุสมโควะอัตายะชะหิตายะจะอัมเหและกตุสัตธโมสเปปิพ พุทธิังสปปปูเยยยามะธรรมอริยะปเวติเตปัสสนังหัวโตสเพปิปานิโนพุทธสัตตานสัมมาทังทะเบชนโตปาเรเทโวภวชนโตวัดทิภาวะวัดสัตตนังมิตรมิทังเนตุมิทนิงมาตาปิตาจอัตตารชังนิจังรักติปุตตังเอวังทะเมนะราชโนประชังลักตุสัพทา เทวตาอุไอโยชนะกระเถรทุกขปัจจชนิทุกขพยปัจจชนิพยาโสกปัจจชนิโสกโหตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังพุญญะสัมปทังสเพเทวานุโมทะตุสัพพะสัมปติติยาทานังทัานตุสัตถายาเสีลังลังกตุสัพปตาพิธานาพิธาตาพุนตุการจัณเทวตาคตา สุม es que ังคลักขถาโสนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสตีหุนตุนิรันตะังหุนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสตีหุนตุนิรันตะังหุนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะโสตีหุนตุนิรันตะัง สัพเพปุทธะปรับปัตตาปเจกนาจจยังพระอรหันตานันจเจนะละกัตถมิสัพพโสสัพเพปุทธะปรปัตตาปเจกนาจจยังพระอรหันตานันจเจนะละกัตถมิสัพพโสสัพเพปุทธะปรปัตตาปเจกนาจจยังพระอรหันตานันจเจนะละกัตถมิสัพพโสสัพเพปุทธะปรปัตตาปเจกนาจจยังพระอรหันตานันจเจนะละกัตถมิสัพพโสสัพเพปุทธะปรปัตตาปเจกนาจจยังพระอรหันตานันจเจนะละกัตถมิสัพพโส สัพเพพทธาพระรัตตาพระเจ้านาจะยังพระังอรหันตานันจเจนะนักขันธมิสัพพัสโว้สัพเพพทธาพระรัตตาพระเจ้านาจะยังพระรังอรหันตานันจเจนะนักขันธมิสัพพัสโว้สัพเพพทธาพระรัตตาพระเจ้านาจะยังพระรังอรหันตานันจเจนะนักขันธมิสัพพัสยว้โดยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดชัยยายพระธรรมนียข้าพเจ้าขอน้อมก้าวอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนกันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์ ขออน,นิสสงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคี่วคาดปลอดภัยจากทุกสศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งได้ดั่สุจริตมั่นคงเป็นสมาชิกมันชอบทำคำว่ามีมีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิติตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาละนานอีกทั้งขอเทพเจดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาทุกการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเสษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอัเรลได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยผู้เฐานสิมงคล เก็ผู้ครอบครองและบูชาลทุกการเืน